สวัสดีครับช่อง leeming Show ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ยอดผู้ติดตาม พุ่ง 4,000 กว่าแล้วนะครับ 4,100 กว่าผ่านพ้นไปกำลังสู่ 5,000 ผู้ติดตามแล้วก็ด้วยความกรุณากดไลค์กดแชร์จากทุกท่านนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับที่หลีหมิงจะพูดคุยก็คือเรื่องฟุตซอลซ่อนเงื่อนของเรานะครับเมื่อวานนี้ เราสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับแล้วก็ แม้จะแพ้ให้กับเต็งหนึ่งอย่างอิหร่านนะครับก็ แต่ว่าเป็นการแพ้ที่เราเหมือนกับ เริ่มใกล้ขึ้นมาละนะครับนะเพราะว่าโดนไป 2-0 แล้วก็ไล่มาแล้วก็สุดท้ายแพ้ไป 1-4 นะครับก็เป็นรองแชมป์อีกครั้งหนึ่งอิหร่านก็เป็นแชมป์สมัยที่ 13 นะครับขอบคุณกองเชียร์ชาวไทยนะครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี นะครับท่านเศรษฐารวมถึงนายก คุณพี่บิ๊กแป้งนนทร่ำซำนะครับอีกคนหนึ่งที่จะต้องพูดถึงก็คือคุณมิเกลโรดิโก้นะครับแกเข้ามาทำให้ทีมฟุตซอลเราเนี่ยกระฉับกระเฉงแล้วก็ สามารถฟันฝ่าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและก็คว้าโควต้าไปฟุตซอลโลก7สมัยติดต่อกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแกจะหมดสัญญานะเชื่อว่าแกก็น่าจะได้การต่อสัญญาครับผลงานอย่างนี้ สิ่งสำคัญที่แม้เราจะเข้ารอบมาถึงรอบชิงได้อย่างลุ้นระทึกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นกับอิรักโดนยิงนำไปก่อนแต่ว่า เรามีผู้เล่นใหม่ๆนะฮะซึ่งลงเล่นชิงแชมป์เอเชียครั้งแรกประสบการณ์ยังไม่มากนักและยังสามารถใช้งานสร้างสม ประสบการณ์เพิ่มพูนนะครับที่จะก้าวไปเทียบกับระดับมหาอำนาจของเอเชียและของโลกได้อีก เยอะอีกนานนะครับพัฒนาได้นะครับ การต่อสัญญาของคุณโค้ชชาวมิเกลโรดิโก้เนี่ยก็เชื่อว่าจะได้ทำหน้าที่สำหรับภารกิจลุยฟุตซอลโลกที่อุซเบกิสถานนะครับในเดือนกันยายนนะฮะก็เดี๋ยวลุ้นการจับสลากวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ทั้งนี้หลี่หมิงเนี่ยก็อยากจะเปิดเส้นทางนะครับของทีมฟุตซอลไทย ว่าทำไมเราเนี่ยแม่เป็นแถวหน้าของเอเชีย ทำไมเราได้ไป ฟุตซอลโลก7 ครั้งติดต่อกันนะครับ ก็ต้องเริ่ม บอกเลยครับว่าฟุตซอลเราเนี่ยก่อตั้งนะครับในปี 2535 นะครับถ้าดูอายุก็ 32 ปีแต่ถ้าสมาคมฟุตบอลมีชุดใหญ่เนี่ยนะครับโอ้ก็2458นะครับ108 ปีโอ้โห ก็ประมาณ 3-4 ช่วงกับฟุตซอลนะครับแต่ว่าเราเนี่ยนะครับ เริ่มเข้าแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก 1992 นะครับ แล้วก็ เราใช้เวลา 8 ปีนะฮะโดยได้เป็นเจ้าภาพฟุตซอล ชิงแชมป์เอเชียในปี 2020 นะครับตอนนั้นเราทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศ คว้าอันดับ 3 แล้วก็ได้สิทธิ์ไปฟุตซอลโลกเป็นครั้งแรกนะครับตอนนั้นที่ประเทศ กัวเตมาลานะครับจากวันนั้นปี 2000 จนถึงวันนี้เนี่ยเรา สามารถทะลุเข้าคว้าสิทธิ์ 7 ครั้งติดต่อกันนะครับ ก็ต่อเนื่องมา ที่ไต้หวันที่บราซิลและไทย 2012 2016 ที่โคลอมเบีย 2021 ที่ลิโทเนียและครั้งนี้ครับ ที่อุซเบกิสถาน 7 ครั้งติดต่อกันนะครับขณะเดียวกันผลงานนะครับ 6 ครั้งที่ผ่านมานะครับเราทำได้ดีที่สุดก็คือเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย 3 ครั้งนะครับ อ้าว ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะดีขึ้นเรื่อยๆแม้ยังเป็นรองทีมระดับโลกส่วนระดับ ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียเราร่วมแข่งขัน 15 ครั้งตั้งแต่ปี 1999 นะครับ ผลงานดีที่สุดก็คือ 2008 กับ 2012 คว้ารองแชมป์แต่ตอนนั้นเนี่ยเราแพ้อิหร่าน 0-4 แล้วก็ปี 2016 แพ้ญี่ปุ่น 1-6 แต่ญี่ปุ่นไม่ได้ไปฟุตซอลโลกครับตกรอบโอ้โหไม่มีใครเชื่อนะครับ เรา และครั้งนี้เราก็ได้รองอีกแล้วนะครับแต่ว่าเรายิงประตูอิหร่านได้นะครับแล้วก็เบียดขึ้นมาใกล้เคียงแล้วนะครับสิ่งสำคัญก็คงจะต้องเป็นการบ้าน และคนที่จะต้องบอกกล่าว ปลุกปลั่น ฟุตซอลของบ้านเราก็คือบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวรรณนะครับ ต้องมีการบ้านร่วมกับท่านนายกอีกเยอะนะครับในการที่จะ ทำลีกฟุตซอลที่เข้มแข็ง การเจียระไนนักเตะ การเตรียมทีมได้โค้ชระดับชั้นนำมาแล้วก็ยก มาตรฐานการเล่นพัฒนาให้สู่ระดับโลกมากขึ้นนะครับเราอาจจะ มองไปก่อนว่าครั้งนี้เข้ารอบ 8 ในฟุตซอลโลกแล้วก็ครั้งหน้าเรา จะต้องลุ้นแชมป์เป็นแชมป์เอเชียให้ได้ก่อนด้วยการโค่นอิหร่านนะฮะ นี่คือ การบ้านและฟุตซอลของเรามาไกลมากแล้วนะครับ นะฮะฟุตบอลชุด ทีมใหญ่โต๊ะใหญ่ 11 คนเนี่ยยังไม่รู้ครับว่าจะไปบอลโลกเมื่อไหร่แต่ฟุตซอลของเราไปมาแล้ว7 ครั้งแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการ ได้เห็นผู้เล่น ที่ผลัดใบออกไปแล้วก็เติบโต นะครับที่จะเป็นความหวังให้กับ ฟุตซอลไทยในอนาคตอันใกล้นะครับเป็นกำลังใจให้และขอบคุณนะครับนะฮะท่านนายกคุณพี่บิ๊กแป้งคุณบิ๊กบอม ท่านผู้จัดการสุทินนักเตะไทยและกองเชียร์ชาวไทยครับที่ไปให้กำลังใจแล้วก็สามารถพลิก นรกหมวยยกล้อนะฮะกลับเข้ามาสู่ คว้าโควต้าแล้วก็เข้าชิงชนะเลิศในฟุตซอลโลกครั้งนี้ได้สำเร็จนะครับ ดีใจครับพอนักกีฬาไทยคนไทยประสบความสำเร็จในระดับโลก มันมวลความสุข สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นมากกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับนะฮะคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับขอบคุณและจะทำคลิปดีๆคอนเทนต์ในเรื่องกีฬาจากประสบการณ์การทำข่าวกีฬามา เกินครึ่งชีวิตของตัวเองครับก็คือย่างก้าวเข้าสู่ปีที่34นะครับ ขอบคุณนะครับ รักกันก็กดไลค์กดแชร์ให้กับหลี่หมิงและติดตาม นะครับปูนปูนชักชักชักดูแลสุขภาพนะครับ